โอเค ในบทที่ 5 นะ เราเริ่มจากข้อที่ 3 บริษัททองทวีจำกัด ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อเฉลี่ยปีละ 5,400,000 บาท โดยมีเงื่อนไข N/40 กำหนดให้ 1 ปีมี 360 วัน คำนวณยอดขายเชื่อต่อวัน ก็คือ อันนี้ต้องจำเองนะ ยอดขายเชื่อหารจำนวนปีใน 1 วัน ก็คือ 5,400,000 หารจำนวนปีใน 1 วันก็คือ 360 เท่ากับ กดเครื่องคิดเลข 15,000 บาท นี่นะสำหรับข้อแรก เราได้ยอดขายมาแล้วคือเท่านี้ ยอดขายเชื่อ ต่อมาข้อที่ 2 เงินทุนระยะสั้นที่ได้จากเครดิตการค้า N/45 สูตรของเงินทุนระยะสั้นที่ได้จากเครดิตการค้าก็จะเป็นอันนี้นะ ยอดขายเชื่อต่อวันที่เราคำนวณมาด้านบน คูณด้วย อันนี้เป็นคูณระยะเวลาการชำระเงิน คูณระยะเวลาการชำระเงินของเครดิตนี่45 เท่ากับคูณ 45 โอเคได้เท่านี้ ต่อมาถ้าเปลี่ยนเงื่อนไขเป็น 30 วันล่ะ เหมือนกัน เปลี่ยนเงื่อนไขไอ้เงินเชื่อเหมือนเดิม คูณ 30 แทน มันจะได้เท่ากับ 450,000 บาท แล้วก็คำนวณเพิ่มหรือว่าลด คือเอา n ทับ 45 เนี่ย กับ n ทับ 30 มาคำนวณ n ทับ 45 ลบ n ทับ 30 เท่ากับ 225,000 บาท เท่ากับลดลง ถ้าหากกิจการกำหนดนโยบายการชำระเงินเป็น 15 ล่ะ ก็เอาตัวนี้เหมือนเดิมเงินเชื่อมันเท่าเดิมใช่ไหม คูณกับ 15 ได้เท่ากับ .00 สรุปเงินระยะสั้นจากเงื่อนไข 45 มากกว่าเงินเท่านี้เป็นเท่าไหร่ ก็คือเอา n 45 เมื่อกี้ มันได้เท่านี้ใช่ไหม โอ้ยปากกามองไม่เห็นเลย ลบออกมันมากกว่าเท่าไหร่ ไปผิด มากกว่าเท่านี้บาท คือคำตอบ ต่อมาข้อที่ 4 บริษัทรุ่งโรจน์จำกัดได้ข้อเสนอเงื่อนไขเครดิตการค้า 3/15 N/45 ถ้าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะสั้นจากธนาคารพาณิชย์เท่ากับ 8% ต่อปี บริษัทควรตัดสินใจจ่ายชำระตามเงื่อนไขที่เสนอหรือไม่ 1 ปีมีเท่ากับ 365 วัน อันนี้มันอ่านว่าจ่ายภายใน 45 วันนี่อันนี้คือจ่ายภายใน 45 วันนะ ถ้าจ่ายภายใน 15 วัน จะได้รับส่วนลดอีก 3%โอเค สูตร ต้นทุนค่าเสียโอกาสจากการไม่รับส่วนลด ก็เท่ากับเปอร์เซ็นต์ส่วนลด หารด้วย 100 ลบเปอร์เซ็นต์ส่วนลดคูณกับจำนวนวันใน 1 ปี หารด้วยระยะเวลาการให้เครดิต ลบกับระยะเวลาให้ส่วนลด มันจะได้ว่าส่วนลดคือ 3% 3 หาร 100 ลบ 3 คูณจำนวนวันใน 1 ปีเขากำหนดมาให้ 365 เครดิต ให้เครดิตมา 45 วันเนาะ ลบกับระยะเวลาที่ได้รับส่วนลดคือ 15 แล้วก็คูณ 100 เท่ากับ นี้ลบออกนะ คูณ ใครกดเครื่องคิดเลขก็กดไปเลยก็ได้เราเขียนแบบนี้เพื่อความง่าย แล้วทุกคนก็กดเครื่องคิดเลขเลยทีเดียว มันจะได้เท่ากับ 37.63% ต่อมาข้อ 4.2 บริษัทควรตัดสินใจรับเงื่อนไขส่วนลดหรือไม่ มาดูหลักการก่อน กรณีให้เครดิตส่วนลดอันเมื่อกี้เนาะ อันนี้คือรับส่วนลดแล้วก็ไม่รับส่วนลด จ่ายภายใน 15 วัน ถ้าไม่รับส่วนลดจะจ่ายภายใน 45 วัน การคำนวณต้นทุนค่าเสียโอกาสมากกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ รับส่วนลด ผลประโยชน์มันจะเพิ่มขึ้น ต้นทุนค่าเสียโอกาสน้อยกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ไม่รับส่วนลด ผลประโยชน์จะลดลง โอเค นี่คือหลักการ มาเริ่มทำกัน ต้นทุนค่าเสียโอกาสเนาะ เมื่อกี้ที่เราคิดมา นี่ เราคิดต้นทุนค่าเสียโอกาสที่ไม่รับส่วนลด เรามาใส่ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะสั้น เขากำหนดให้มานะ อันเนี้ย นี่ไง อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะสั้น ให้ 8 ก็เขียน 8 ลงไป 8% ทีนี้ ค่าเสียโอกาสกับอัตราดอกเบี้ยนี่อะ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้มันทำไม ค่าเสียโอกาสมันมากกว่า เพราะฉะนั้นรับส่วนลด ผลประโยชน์มันจะเพิ่มขึ้น นี่ มันจะเพิ่มขึ้น ก็เขียนว่ารับส่วนลด มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ล่ะ 37.63% ลบ 8% จะได้เท่ากับ นี่คือเท่านี้ ต่อมาข้อที่ 5 กรณีมีเงื่อนไขเครดิตการค้า ให้คำนวณ 1 ต้นทุนค่าเสียโอกาสจากการไม่รับส่วนลด แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเขาให้มาที่เท่านี้ บริษัทควรตัดสินใจว่ารับหรือไม่รับ แล้วก็ใน 1 ปีมีเท่านี้ โอเค ดูเงื่อนไขที่ 1 เนาะ จำสูตรได้ไหม ก็คือเอาเปอร์เซ็นต์มา อันนี้เปอร์เซ็นต์ 1% หาร 100 ลบ 1 คูณกับระยะเวลาวันใน 1 ปี หาร เขาให้เครดิตมาเท่านี้ ลบกับเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมนะ เฮ้ย ถูก เท่ากับ 1 ส่วน 99 คูณ 30 แล้วก็คูณ 100 ลืมเขียนคูณ 100 ตรงนี้ ได้เท่ากับเท่าไหร่ 12.29% แล้วก็ดูไปเทียบกันเนาะ เอา 19.29% ไปลบออกกับ 9.85% มันจะได้เท่ากับบวก 2.44% ก็คือมันทำให้เงื่อนไข มันมากกว่าก็ต้องรับส่วนลดเนาะ มันเพิ่ม ต่อมาเขียนใช้ปากกาขาวดีกว่า สูตรบอกว่า ดูสูตรแบบ ส่วนลด 1% หารด้วย 100 ลบ 1 คูณ 365 หาร 60 ลบ 15 คูณ 100 ได้เท่ากับ คูณ นี่เหลือเท่าไหร่ เหลือ 45 9% เสร็จแล้วก็เอาที่เราคำนวณได้เมื่อกี้ มาลบออกกับ 0.85% ได้เท่ากับ 1%ก็คือมันทำไม ไอเนี่ยต้นทุนค่าเสียโอกาสมันน้อยกว่า อัตราดอกเบี้ยที่เขาให้มา ตรงนี้เนาะอัตราดอกเบี้ยที่เขาให้มา มันก็เลยไม่รับส่วนลด เพราะผลประโยชน์มันลด ต่อมา ข้อที่ 3 2% ลบ 100 ลบ 2 คูณกับ 365 ที่เขากำหนดให้มา แล้วก็เขียนเลขอะไรเนี่ย 75 ลบกับ 10% ส่วนลดคูณ 100 เท่ากับ 98 ส่วนด้วย 65 คูณด้วย 100 เท่ากับ 11.4% เอาต้นทุนค่าเสียโอกาส ลบกับดอกเบี้ยที่เขาให้มา แต่จริงๆอะดูแค่นี้ก็รู้แล้ว ก็คือมันทำไม ต้นทุนค่าเสียโอกาสมากกว่าอัตราดอกเบี้ยก็คือรับส่วนลด 1 ลบ 1 ไม่เอา 1% คูณกับ 365 30เนี่ยนะเขาให้เขียนเป็น30 วันลบกับส่วนลด วันที่ได้รับส่วนลด เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ มันก็มากกว่าอยู่แล้วเนาะก็ต้องรับส่วนลด ตรงนี้เริ่มยากละ เริ่มยาก โอเคมาดูสูตรกันก่อน ดอกเบี้ย ต้นทุนคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยคูณระยะเวลา ต้นทุนการกู้ยืมก็คือเอาดอกเบี้ยจ่าย ก็คือตัวนี้ที่เราคิดได้ เอามาหารกับจำนวนวันที่รับจริง แล้วก็คูณกับจำนวนวันใน1ปีระยะเวลาก็คูณ100โอเคมาดูข้อที่ 6 บริษัทช่องอนันต์จำกัดต้องการกู้เงินระยะสั้น 2 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 9.8% ต่อปี ระยะการกู้ 1 ปี คำนวณต้นทุนการกู้ยืมที่แท้จริง 1 ปีเท่ากับ 360 วัน อัตราดอกเบี้ยจ่าย เงินต้น คือ 20,000 เอ้ย 2 ล้าน 20,000 เลยล่ะ คูณกับอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คูณระยะเวลา1ปีอ๋อมันจะได้เท่ากับ แล้วก็จำนวนเงินที่รับจริง อ๋อ ลืมอ่านโจทย์ข้อที่1ว่ะ จ่ายชำระเงินพร้อมเงินต้นนี่ ข้อเล็ก เงินต้นจำนวนเงินรับจริงก็คือ2ล้านเหมือนเดิม ต้นทุนการกู้ยืมสูตรอยู่ด้านบน เอาอัตราดอกเบี้ย หารรับจริง คูณกับจำนวนวันใน1ปี ระยะเวลา แล้วก็คูณ100เท่ากับ 9.6% ก็คือถ้ามันเป็นไอตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเป็น collect call rate คือมันจะเท่ากับอัตราดอกเบี้ยที่กำหนด อือฮึส่วนถ้ามันเป็น discount มันจะมากกว่าดอกเบี้ยเสมอ โอเค มาคิดกันในข้อ discount discount อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยจ่ายล่วงหน้า บริษัทได้รับเงินหลังจากจ่ายอัตราดอกเบี้ย 1900 อัตราดอกเบี้ยคือเท่านี้ เงินรับจริงก็คือเอา2ล้าน ลบ19 เท่ากับ เสร็จแล้วต้นทุนการกู้ยืมก็คือเอาดอกเบี้ยเนาะเมื่อกี้ หารเงินรับจริงที่เราคิดได้ แล้วก็คูณกับ 360 อันนี้เหมือนเดิม 100 เท่ากับ 10.86% ต่อมาถ้าระยะเวลาการกู้เป็น 180 วัน อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยจ่ายใช่ไหม อัตราดอกเบี้ยจ่าย เอา 2 ล้าน คูณกับ 9.8% อันนี้มันจะเปลี่ยน มันจะเป็น 180 วันหารด้วยจำนวนระยะเวลาจำนวนวันหนึ่งอันเนี้ยระยะเวลา 00อือฮะเสร็จแล้วต้นทุนการกู้ยืม ก็คือเอาตัวนี้ หาร call rate อีกแล้วมันก็จะได้เท่ากับตัวที่โจทย์กำหนด คูณกับ300อันนี้360หารด้วย180คูณ100มันจะสลับกันนะ เท่ากับ ขอย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงนะทำไมมันถึงเป็นอันนี้ใช่ไหม ก็มันก็มาเหมือนเดิมจากอันเนี้ย เพราะว่าโจทย์ไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมล่ะ ก็คือ2ล้านคูณกับ 9.8%แล้วก็คูณกับ 1 มันก็เลยได้เท่านี้ โอเคนะ มาต่อมา discount การจ่ายล่วงหน้า ดอกเบี้ยล่วงหน้า บริษัทจะได้รับเงินที่เหลือจากการหักดอกเบี้ย จากการหักดอกเบี้ย เงินจ่าย มันก็คือ อันนี้เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันยังเป็น 180 วันอยู่เหมือนเดิม ก็เขียนเหมือนเดิม ขั้นตอนเหมือนเดิม อือฮึ เสร็จแล้วเงินรับจริง เงินรับจริงมันจะเอา2ล้าน มาลบออกกับอันนี้ มันจะได้เท่ากับ 1902.00 เงินที่รับจริงของ discount นะ คือ discount อะ มันมักจะลบออกเห็นปะอือฮึ ต่อมาอัตราการกู้ยืมก็คือเอาดอกเบี้ยจ่าย หารจำนวนเงินที่รับจริง จุด00 คูณกับจำนวนวันใน1ปีหารด้วยระยะเวลาที่เขากำหนดระยะเวลา 180 วัน แล้วก็คูณกับ 100 ก็ได้เท่ากับ 10.30% ต่อมาข้อที่ 7 ให้หา discount อีกแล้ว บริษัททองตวยจำกัดกู้เงินจากธนาคารพาณิชย์จำนวน 1 ล้านบาท ระยะเวลาในการกู้ 10 เดือน อัตราดอกเบี้ย 7.75 ต่อปี แบบ discount คำนวณต้นทุนการกู้ยืม แบบ 10 เดือน 1 เดือนมันมี12 เอ้ย 1 ปีมัน 12 เดือนใช่ไหม โอเค ต้นทุน 1 ล้าน 1 ล้านคูณกับ 7.75% แล้วก็ระยะเวลาคูณมันคือ 10 เดือน หาร 12 คือใน 1 ปี มันจะได้เท่ากับ 64 จุด เอ้ย 64.33 แล้วก็ <coughs> discount เนี่ยมันจะไปลบ เห็นปะว่ามันมักจะเอาไปลบ มักจะเอาไปลบ สังเกตมา2ข้อแล้ว ข้อนี้ก็เอา1ล้านตั้ง ลบกับที่คำนวณได้อัตราดอกเบี้ย เท่ากับ 935416.67 ต่อมา ต้นทุนการกู้ยืม ยังไงสูตรมันบอกว่าอัตราดอกเบี้ย 64583.33 หารเท่าไหร่จำนวนเงินที่รับจริง รับจริงเท่านี้ไงเราเขียน 67 แล้วก็คูณกับจำนวนวันใน 1 ปีมันคือ 360 วันใช่ไหมใน 1 ปี ถ้าเสร็จแล้วมันเป็น 10 เดือน 10 เดือนใน 1 ปีคิดเป็นวันมันจะได้เท่ากับ 300 แล้วก็คูณ 100 ได้เท่ากับ 8.29% นี่คือข้อ 7 ต่อมาข้อที่ 8 ข้อที่ 8 ยาวเลยนะ บริษัทมรกตจำกัด ต้องการกู้เงินจำนวน 600,000 บาท ระยะเวลาการกู้ใน 1 ปี โดยมีข้อมูลธนาคารและเงื่อนไขต่างๆ ดังนี้ สีน้ำเงินอัตราดอกเบี้ยเท่านี้ จ่ายเมื่อชำระเงินต้น มันตรงกับ collect เนาะ collect อะไรล่ะ สีน้ำตาล อัตราดอกเบี้ยเท่านี้ แล้วก็มีดำรงเงินฝาก 4% ธนาคารสีน้ำส้มก็เขียนสีน้ำส้มตามเขา อัตราดอกเบี้ย 6.50% 6.5% แต่ถูกหักอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้า โอเค แล้วเราก็จะมาตอบคำถามตรงนี้นะ ถ้าเสร็จแล้วเราก็ไปคำนวณกันก่อน เขาให้เงินที่ต้องการกู้ก็คือเท่านี้เนาะ ใส่ไปเลยทุกช่อง 600,000 บาท 3 ช่อง ใส่ไปเลยจ้า โอเค เสร็จแล้ว อัตราดอกเบี้ยของแต่ละอันไม่เหมือนกันนะ สีน้ำเงิน 7.05 6.75 6.50% โอเค ระยะเวลาในการกู้ 1 ปี ใส่เลข 1 ลงไป คำนวณดอกเบี้ยจ่ายยังไง ดอกเบี้ยเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยคูณระยะเวลา อัตราดอกเบี้ย คูณ 1 ปี เท่ากับ 1 ปี 1 ปีในนี้เขาไม่ได้กำหนดเนาะว่าเป็น 360 หรือ 365 ก็ใส่ 1 ไปเลย เพราะว่ามันถ้ามันกำหนดมาเวลามันหารกันมันตัดมันก็ได้เท่ากับ 1 อยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นเขียน 1 ไปเลย ทำสีน้ำตาลกันต่อนะ คูณ7เอ้ย 6.75% คูณ 1 ก็ได้เท่ากับ เขียนผิดเขียนถูกแล้ว 50% คูณ 1 เลข 5 นะทุกคน เท่ากับ 3900แล้วทำไมเราเขียนถึงเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะ ก็มีเครื่องคิดเลขมันมีเปอร์เซ็นต์ให้กด ก็กดไปเลย หรือจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ ถ้าแบบขยันนะ เขียน 100แล้วไปกด 100 มันเสียเวลากดเครื่องคิดเลข มันต้องใส่หาร 100 ด้วยไง อันนี้เราไปกดเปอร์เซ็นต์มันก็ง่ายเลย โอเคนะทุกคน ต่อมา อันนี้สีน้ำเงินไม่มีเงินดำรงเนาะ แต่ว่าอันนี้มีเงินดำรง 4% ซึ่ง เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ อันนี้มันมี 4% เฉพาะสีน้ำตาล สีน้ำส้มไม่มี ใส่ศูนย์ไว้ โอเค เรามาคิดแถวนี้ก่อนสีน้ำเงินนะ ที่สีน้ำเงินก่อน จำนวนเงินที่รับจริงก็คือบอกว่าอะไร จ่ายดอกเบี้ยเมื่อชำระคืนเงินต้น นั่นก็คือตัวนี้ พอเล็กก็คือใส่มาเหมือนเดิม 600,000 ต้นทุนการกู้ยืม อัตราดอกเบี้ยเท่านี้ สูตรมันไง หารอะไรนะ หารรายได้รับจริง แล้วก็คูณกับจำนวนวันใน 1 ปีระยะเวลาก็คือ 1 แล้วก็คูณ 100 ที่เราพูดช้าๆคือเรานั่งนึกสูตรอยู่ จะได้เท่ากับเท่านี้ ก็คือถ้ามันเป็น call rate มันดอกเบี้ย มันจะได้เท่ากับอันนี้เลย ไม่แยกสีได้เลย เฮ้ยสีชมพูไปเลย ชมพูชมพูเหลืองก็ได้ ต่อมา สีน้ำตาล มันมี4%ที่โจทย์กำหนดเนาะนี่สีน้ำตาล เราก็เอา600,000คูณ4%มันจะได้เงินดำรงเท่ากับ 24,000โอเค แล้วจำนวนเงินฝาก เราก็เอา600,000ลบออกกับเงินดำรง แล้วได้เท่ากับเท่านี้ เสร็จแล้ว ต้นทุนการกู้ยืมทุกคนต้องจำสูตรให้ได้นะ อัตราดอกเบี้ย หารกับจำนวนเงินที่รับจริง คูณกับจำนวนวันใน1ปีแล้วหารด้วยระยะเวลาแต่ในที่นี้มันคือ1ไงแล้วก็คูณด้วย100จะตอบ 7.03%ต่อมาเงินรับจริง ข้อนี้เขากำหนดว่าอะไร แต่ถูกหักดอกเบี้ยล่วงหน้า ก็คือเอามันถูกหักดอกเบี้ยล่วงหน้าเราก็ต้องไปลบกับ 39,000 มันจะเหลือ 561000ย้ำหลายรอบแล้วอันนี้ ต้นทุนการกู้ยืมจำสูตร มันก็คือเอาดอกเบี้ย 39,000หารจำนวนเงินที่รับจริง คูณกับ1แล้วก็คูณกับ100มันจะได้เท่ากับ 6.95% แล้วย้อนกลับไปด้านบนเขาถามว่าอะไร บริษัทควรกู้เงินจากธนาคารอะไร ควรกู้เงินจากธนาคาร สีน้ำส้ม เพราะต้นทุนการกู้ยืมน้อยที่สุด สีส้ม เนื่องจากต้นทุนการกู้ยืมน้อยที่สุด โอเค ต่อมาข้อที่ 9 มันจะค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะทุกคน บริษัทปิ่นกำปิ่นทองจำกัด ได้รับเครดิตการหมุนเวียนจำนวน 2 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ 9.1% ต่อปี จำนวนเงินกู้เฉลี่ยต่อปีละ 1,500,000 บาท ผู้กู้ต้องดำรงเงินฝากขั้นต่ำ 5% ของยอดเงินกู้และยอดวงเงินส่วนที่ไม่ได้ใช้จ่ายค่าเหรอ ดำรงเหรอ ที่ไม่ได้ใช้จ่ายค่าธรรมเนียม 2% ค่าธรรมเนียม 2% ค่าธรรมเนียม 2% ให้คำนวณต้นทุนของเงินกู้เป็นเท่าไหร่ โดยกำหนดให้ 1 ปีมี 360 วัน โอเค ได้รับอัตราดอกเบี้ยหมุนเวียน 2 ล้านบาท อัตราต่อปีเงินกู้ 1.0% แล้วก็เงินกู้เฉลี่ย นี้ที่ข้อมูลให้มาแล้วก็มาใส่ หากเงินดำรง 5% ก็คือเอา 1,500,000 คูณกับ 5% มันจะได้เท่ากับ 75,000 เสร็จแล้วเราจะมาทำไอ้นี่ก่อน วงเงิน วงเงิน2 ล้านบาทมันมีกู้ แล้วก็ไม่กู้ใช่ไหม นี่นะ ยอดวงเงินส่วนที่ไม่ได้ใช้จ่ายอีก 2% ตรงนี้มันมีกู้กับไม่กู้เนาะ กู้มาอยู่ที่ 1.5 ล้าน คูณกับ 9.10% แล้วก็คูณระยะเวลา 1 ปีอ่ะ จะได้เท่ากับ 00 เสร็จแล้วไม่กู้ ก็เท่ากับ2 ล้าน ลบ1.5 ล้านนี่คือไม่กู้ เท่ากับ 500,000 คูณกับ 2% ค่าธรรมเนียม 2% จะเท่ากับ 10,000 บาท เสร็จแล้วเราจะเอาตัวนี้กับตัวนี้มาบวกกัน เอาออกนอกด้านล่างนะ จะได้ 00มาต่อ อันนี้ค่าธรรมเนียม 2% มันก็คือ 10,000 บาท ใส่ 10,000 อัตราดอกเบี้ย นี่ เงินต้น อัตราดอกเบี้ยคูณระยะเวลาใน1 360 วัน เสร็จแล้วเงินรับจริง เงินรับจริงในข้อนี้เอา1,500,000 ลบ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  750,000จะได้เท่ากับ 1,425,000 มา ต้นทุนการกู้ยืม ในข้อนี้จะเอาดอกเบี้ยที่ได้มาจากด้านล่างเนาะ คือตรงนี้ 146.000 ไป มี5ด้วยนี่หว่า 500 แล้วก็จำนวนเงินที่รับจริง 00 คูณกับ 100 จริงๆไม่ได้เขียน1มันก็คือไอ้นั่นอะระยะเวลาใน1ปีมันคือ360ใช่ไหมระยะเวลาที่ให้มามันก็คือเท่านี้ เวลาตัดกันอะมันก็ได้เท่ากับ1ก็เท่ากับเวลา1มันคูณอะไรกับอะไรมันได้เท่าเดิมใช่ไหมล่ะก็เลยไม่เขียนมันก็เลยเท่ากับ 10.28% อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย1ก็คือตัวนี้ก็เลยเขียน1เฉยๆโอเคนะข้อนี้ค่อนข้างที่จะซับซ้อนทุกคนต้องทำความเข้าใจดีๆนะต่อมาข้อที่11บริษัททองสองจำกัดได้กู้เงินมา 200,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคือเท่านี้ ระยะเวลาในการกู้90 วัน 90 วัน โดยกำหนดให้1วันเอ้ย1ปีมี360วัน ต้นทุนการกู้ยืม โอเค อัตราดอกเบี้ย เงินต้น 200,000 บาท คูณกับอัตราดอกเบี้ย 7.50% คูณกับ 90 วันเขาให้เป็นวันแล้วเนาะ 90 วันหาร 360 อัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับ 3750 แล้วก็เอา 200,000 ลบ 3750 3,750 มันจะได้เท่ากับ 300 ต้นทุนการกู้ยืม ส่วนด้วย 1 ล้าน เราคิดผิดปะ เฮ้ดูผิดข้อนะคะทุกคน โอเค เอาใหม่2 ล้าน เอ้ย200,000ลบ3,750มันจะได้เท่ากับ เราไปดูข้างล่างทำไมนะ เท่ากับ 196250นะคะ แล้วก็เอาดอกเบี้ยจ่าย 3750หาร 196อัตราจำนวนเงินที่รับจริงคือเท่านี้ คูณกับ 306จำนวนวันใน1ปีหารด้วย90วัน แล้วก็คูณกับ100มันจะได้เท่ากับ 7.64% โอเค มาข้อที่ 12 กันนะคะ บริษัทคลอง345จำกัด กู้เงินมาใน1.5 ล้านเป็นระยะเวลา 120 วัน จ่ายเงินอัตราดอกเบี้ยเมื่อครบเป็นเงิน 1,554,300 บาท อยากทราบว่าต้นทุนของการกู้ยืม ต้นทุนของการกู้ยืมของเงินกู้เป็นเท่าไหร่กำหนดให้ 1 วันมี 360 วัน โอเค ในโจทย์ข้อนี้เขาให้หาอะไรบ้างจำนวนเงินกู้จำนวนเงินกู้คือเท่านี้ ต่อมา ดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ยจ่ายเงินต้น1.5 ล้านแล้วทีนี้อัตราดอกเบี้ยคือเขาให้มาเป็นจำนวนบาทแล้วเนาะเราก็เอาไปลบออกเลย 4300กดเครื่องคิดเลขแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่านี้ โอเค เสร็จแล้วเขาให้หาต้นทุนการกู้ยืม ต้นทุนการกู้ยืมเอาอะไรมา เอาดอกเบี้ยจ่าย ตรงนี้แบบนี้ ดอกเบี้ยจ่ายเนาะ ดอกเบี้ยจ่ายตั้ง หารด้วย เงินรับจริง รับจริงมันก็คือ1.5 ล้านโอเค รับจริงก็คือ1.5 ล้านคูณกับ 360 วัน แล้วหารด้วย 120 วัน แล้วก็คูณกับ 100จะได้เท่ากับ 10.86% โอเค แค่นี้แหละ ทุกคนสำหรับข้อนี้ข้อ 11 กับข้อ 12 ดูยังไงว่ามันคำนวณยังไงใช่ไหม นี่ทุกคนอ่านโจทย์ดีๆ ผู้ให้กู้อัตราดอกเบี้ยล่วงหน้าอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้ามันคืออะไรล่ะ มันก็คือ discount โอเค ทุกคนโน้ตไว้เลย นี่โน้ตไว้ ไฮไลท์ไว้ในหนังสือทุกคน คำนวณอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้าก็คือ discount เขียนอะไรอะ NT ส่วนข้อนี้ชำระคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย จ่ายชำระคืนพร้อมดอกเบี้ย มันคืออะไรล่ะ จ่ายชำระคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย มันก็คือ call rate call rate โอเค นี่คือ keyword นะคะทุกคน